ยังอยู่กันที่เรื่องของการศึกษานะครับ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณครูฟันน้ำนมคนหนึ่งนะครับ เธอสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่น่าสนใจก็คือเธอได้กลายมาเป็นไอดอลเป็นขวัญใจและแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ วันนี้คุณกวีวงศ์ธีรกุลพาไปรู้จักกับเด็กคนนี้ครับ
เอาสะกดตามดานี่ลูก
P E N C I L pencil
Pencil แปลว่าอะไรลูก
ดินสอ
นับตั้งแต่ชั้นประถมวัย ที่เด็กหญิงดาริกาสังทองจีน หรือน้องดานี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนหัวไซเรือนประชาบาลอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูสอนภาษาอังกฤษให้กับเพื่อนร่วมชั้น จนกลายเป็นไอดอลหรือขวัญใจเพื่อนๆ ที่ให้ความสนใจเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เนื่องจากมีความสนุกสนาน เกิดแรงบันดาลใจที่จะพูดภาษาอังกฤษให้ได้เหมือนน้องดานี่
แดนี่อยากให้เพื่อนๆมีสมองดี ให้เรียนเหมือนดานี่ และก็ให้รู้จักภาษาอังกฤษมั่งในโลก ให้ทักทายภาษาอังกฤษกับคนอังกฤษ ให้ ตอบอังกฤษกับคุณครูแพร แล้วก็ให้เพื่อนๆเรียนเก่งๆ ให้เพื่อนๆรู้ภาษาอังกฤษมากๆ แล้วก็ดานี่จะเรียนจนให้เพื่อน รู้จักภาษาอังกฤษมากๆ
แนวคิดผู้บริหารสถานศึกษาที่มีนโยบายให้ครูสอนร่วมกับนักเรียน หากนักเรียนคนใดมีความสามารถ เป็นการขยับช่องว่างของการเรียนรู้ทำให้ครูปฐมวัย โรงเรียนหัวไซเรือนประชาบาลแห่งนี้ ไม่รีรอที่จะดึงความสามารถของน้องดานี่ออกมาใช้ในกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากเห็นแววถึงความมีจินตนาการ มีความคิดบวก ตั้งใจที่จะให้เพื่อนร่วมชั้นได้มีความรู้ฝึกพูดภาษาอังกฤษเหมือนตัวเองพูดได้
แล้วเมื่อคุณครูนะคะสอนเรื่องต่างๆ เขาก็จะสามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเขาสิ่งที่เขารู้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่นั้นมาคุณครูก็เลยจัดกิจกรรมแบบสองภาษาให้กับเด็กในห้องเรียนนะคะทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกับคุณครู และก็ดานี่ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
คุณครูจะดึงความสามารถของเด็ก แล้วก็เอานักเรียนมาเป็นวิทยากรตัวน้อยในการสอนนักเรียนในห้องเพื่อเขาจะได้คุยกันในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตรงนั้น เพราะเด็กนักเรียนแต่ละคนก็มีความรู้ที่ ไม่เหมือนกันครับความรู้ความสามารถแต่ละด้านก็จะไปใช้ความสามารถของนักเรียนแต่ละด้านมาเสริมนักเรียนคนอื่นให้มีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆ
Can you tell them what we do today, what we have and Bami meal?
โอเค
Well, we work at our house and we do lots of business, like feeding the goats,
นางสุวจีสังทองยีน
making the elephant
อดีตเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาผู้เป็นย่าบอกว่าเริ่มตั้งแต่หัดพูด
cry. Don't mind
และสอนให้น้องดานี่พูดได้ทั้งสองภาษา
จะเรียน
คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสารในชีวิตประจำวันไม่ได้ยัดเยียดความรู้ด้านวิชาการให้กับหลานแต่ด้วยความเป็นเด็กกล้าแสดงออกทุกครั้งเมื่อพบชาวต่างชาติจะกล้าเข้าไปพูดคุยและขอบคุณทางโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้น้องดานี่แสดงความสามารถ
ในคลองแล้วเมื่อไหร่ ปลูกฝังเขาตั้งแต่เล็กๆว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นบอกเขาว่าน้องเนี่ยมีโอกาสโชคดีน้องเป็นภาษาอังกฤษน้องก็ไปช่วยเหลือคุณครูได้แล้วประกอบกับพอเขาไปที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูก็จะให้กำลังใจเขา เลยกับความกล้าของเขาที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็เลยได้เป็นครูสอนเพื่อนไปด้วยทุกครั้งที่ครูสอนภาษาไทยเขาก็จะออกไปสอนเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าหลักสูตรอนุบาลมันก็จะง่ายๆเรื่องเลขเรื่องการนับเรื่องสีเรื่องสัตว์เรื่องอวัยวะอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กในห้องนั้นเนี่ยจะเก่งภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ
จากเด็กปฐมวัยมีความรู้ด้านการพูดภาษาอังกฤษแต่ไม่กล้าสื่อสารเพราะเกรงถูกเพื่อนมองว่าตัวเองเป็นสิ่งแปลกปลอมจึงได้แต่พูดคุยกับเพื่อนเฉพาะภาษาไทย เมื่อถูกครูเจรไนปัจจุบันน้องดานี่ได้กลายเป็นนักเล่านิทานภาษาอังกฤษที่แฝงไปด้วยความรู้สร้างความตื่นเต้นให้กับเพื่อนๆทุกครั้งเมื่อถึงวิชานี้ กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน